สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงไดรเวอร์การ์ดจอนะครับ ไดรเวอร์การ์ดจอคือโปรแกรมเสริมที่สามารถทำให้การ์ดจอทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อย่างแรกไปที่ This PC เพื่อที่จะดูไดรเวอร์การ์ดจอก่อนนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไร ให้กดคลิกขวาที่ PC Manager ไปตรงที่ System Tool Device Manager Display Adapter นี่ครับคือรุ่นการ์ดจอ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ ไปที่ Bar Tab คลิกขวา Task Manager Performance ตรง GPU ครับจะขึ้นชื่อของการ์ดจอ พอได้ชื่อรุ่นการ์ดจอเสร็จแล้ว ให้ไปที่ Google พิมพ์ชื่อการ์ดจอลงไป แล้วพิมพ์คำว่า driver ตามหลัง แบบนี้ครับ แล้วก็โหลดตาม Windows ที่เราใช้อยู่นะครับ โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับ หลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วครับ ให้ไปตรงที่เราติดตั้งไฟล์เอาไว้ ตัวนี้นะครับ ให้กดดับเบิลคลิกเข้าไป Yes จะขึ้นหน้าแบบนี้มาครับ นี่นะครับ กดติดตั้งนะครับ พอขึ้นหน้านี้ให้กดเสร็จสิ้น และจากนั้นก็รีสตาร์ทคอมทีนึงนะครับ หลังจากที่รีสตาร์ทเสร็จนะครับ ถ้าจะเช็คดูว่าลงสำเร็จไหมให้กดมาที่เดสก์ท็อปนะครับ กดคลิกขวา นี่ครับไดรเวอร์การ์ดจอ กดเข้าไปหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการวิธีลงไดรเวอร์การ์ดจอนะครับ